ไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้ยังไม่ว่างรับโทรศัพท์เนาะ
โทรศัพท์ผมโทรมาครับ จะดูหน้าผม ไปพักก่อนไม่ได้เหรอ
ไป อ๋อพี่ไปก่อนเลยพี่
ผมมาครับ
พี่ไปก่อนเลยซูเปอร์พี่
โอโอเคเจอกันบ๊ายบาย
เจอกันพี่เจอกันครับ
เดี๋ยว เจอกันคันนี้ครับผมครับ ซูปร้าครับ นี่ครับเฮ้ยสวัสดีครับอ้าวคุณ คุณน้าโอ้
อ่ามาเอาได้อีกแล้ว
โอ้ดิ ขอซูปร้าครับ
อืม
โอ้โห รอบนี้บอกตรงๆครับนะเมื่อกี้เจอคันสูง
อืมคันนี้เจอคันเตี้ยแล้ว
คันนี้เจอกันเตี้ย
ขอบคุณครับ
โอ้โหนะนะครับเขาคุยถึงเรื่องสมรรถนะอีกนิดหนึ่งครับคันนี้ครับอ่ะ
คันไหนคันนี้เหรอ
คันนี้เลยครับนะ
คันนี้เป็น เอ่อรถสปอร์ตในตำนานของโตโยต้าเนาะก็รุ่น Supra ที่รหัสเอ่อมาถึงตรงนี้เนี่ยมันเป็น A เก้าสิบ ละ เอ่อนานพอสมควรนะครับจาก A แปดสิบ ที่รอว่าเมื่อไหร่โตโยต้าจะมีรถสปอร์ต สายพันธุ์นี้ออกมาอีกทีก็จนกระทั่ง
โอ้
ได้มาเป็นตัวนี้แหละนะครับก็เป็นเครื่อง สามพัน Twin Turbo
โอ้โห
นะครับ
พูดถึงว่าช่วงร่างต่ำแน่นอนคันนี้
ใช่ใช่ใช่ดีฮะอ่ะลองดูกันเนาะ
เอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ ซูปราครับสีเหลือง โอ้ โอ้ โอ้โอ้นะคนละเรื่องก็อเดกี้เลยฮะ
ใช่กำลังคนละเรื่องเลยเนาะ
โอ้โห ครับ โอ้คุณดู โอ้เสียง รอบแรกผมจะให้ดูหน้าผมก่อนนะ มาวันนี้ครับ โอ้โหกำลังมาเลย
กำลังแรงกว่าคันเยอะ
แรงครับ นี่คือรถสปอร์ตหลังติดเบาะ
หลังติดเบาะเลยเนาะ
ร้อยห้าครับ
ร้อยหกสิบเนาะ
ร้อยหกสิบ โอ้ มือผมเย็นชืดเลยครับนะ โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โหหลังหลังออกครับ มันจริงๆคุณดู มาทางตรงครับ โอ้ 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 โอ้โห โอ้โห เราไปดูสนามรอบๆนี้ครับ โอ้ มารับนะครับ โอ้ไม่เป็นไรครับ
ตอน ยังไม่ว่างรับโทรศัพท์เนาะ
ครับ โทรศัพท์ก็โทรมาครับ จะดูหน้าผม โอ้ โอ้โห โอ้ โอ้นะสุดยอดมาก อัดได้ถึงร้อยหกเลยครับตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวดูข้างๆ โอ้โห โอ้โห สุดครับ โอ้โห เอาเลยครับ ลงครับผม โอ้ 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 อืม อันนี้คือน้ำครับ ผมบอกเลยนะ
ไหวไหม
ไหวครับนะจัดไป ครับร้อยหกสิบร้อยสาม ร้อยหกสิบครับโอ้โหระบบเบรกเยี่ยมเลยครับนี่คือรถสปอร์ต โอ้โหหลังออกครับ โอ้โห
พอหอมปากหอมคอเนาะ
ใช่ครับนะ สุดยอดครับนะ
ครับ
โอ้โห คนขับคนเดิมครับเปลี่ยน feel นี่คนละเรื่องเลยครับ
เปลี่ยนรถคนละคันเนาะ
โอ้โหนี่คือรถยิ่งต่ำยิ่งขับได้ดีมากเลยครับนะ
ครับ
มันลื่นมากนะครับผมลืมชื่อนะ
อ๋อ
นะขออีกรอบหนึ่งครับ
ณัฐวุฒิเจริญสุขวัฒนะครับ
เป็นนักแข่งแชมป์เลยฮะโอ้โหเป็นอยู่ในค่ายของทีมอย่างครับนะ
ครับ อยู่ในสังกัดทีม Toyota Gazoo Racing Team Thailand นะครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับ เยี่ยมเลยนะขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับนะสวัสดีครับขอบคุณครับ
ยินดีครับ ครับผมครับสวัสดีครับเชิญครับ
โอ้เปิดเลยเนาะขาอ่อน
ขาอ่อนเลย
ขาอ่อนจริงๆครับรอบนี้
ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายรถกันนะครับขอบคุณนะครับพี่
ครับ
โอ้ ขอบคุณครับ ผมลองแล้วครับคุณผู้ชมครับถ้าใครนะ ได้มีโอกาสเทปนี้นะครับต้องขอบอกว่าเจ๋งจริงๆกับซูปร้าคันนี้ฮะ เยี่ยม สุดๆจริงๆเยี่ยมเลยพี่ ขาผมอ่อนนะขอบคุณครับ
ไงบ้างพี่ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างครับ
ขาอ่อนเลยวัยรุ่น ขาผมสั่นเลย
เอาเอาเอามาแล้วจูนจูน
จริงๆ จริงขาอ่อนจริงๆครับเจอกันครับบ๊ายบายเจอกันครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผมพี่ครับผมครับผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ